สวัสดีครับ สำหรับสารคดีโขนชุดนี้ เราจะพาทุกท่านมารับรู้ถึงคุณค่าความงดงามของศิลปวัฒนธรรมไทย ความเป็นมาและประเภทของโขนกันครับ
ซึ่งในการจัดทำสารคดีโขนชุดนี้ เราจัดทำขึ้นเพื่อรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของไทยเพื่อไม่ให้เลือนหายไปครับ
เราจะร่วมกันประกาศมรดกศาสตร์และศิลปะไทยที่มีอยู่มายาวนาน เพื่อไม่ให้เลือนหายไป หากพวกท่านพร้อมแล้วมารับชมชุดวิดีโอชุดนี้กันครับ
โขน เป็นมหรสพขั้นสูงที่เก่าแก่ของไทย และมีมานานตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาแต่เดิม ผู้ที่จะสามารถฝึกหัดหรือแสดงโขนได้นั้นต้องเป็นผู้ที่มีบรรดาศักดิ์เท่านั้น เช่น มหาดเล็ก หรือบุตรหลานข้าราชการ มีความเชื่อว่าการฝึกแสดงโขนนั้นสามารถทำให้มีความคล่องแคล่ว ว่องไวในการรบมากขึ้นอีกด้วย โขนได้นำวิธีการเล่นและวิธีแต่งตัวมาจาก หนึ่ง โขนชักนาคดึกดำบรรพ์ โขนนำการแบ่งฝ่ายและการแต่งกายมาใช้ในการแสดงโขน สอง การแสดงกระบี่กระบอง โขนได้นำเอาศิลปะการต่อสู้มาใช้ในการแสดงโขน สาม การแสดงหนังใหญ่ โขนได้นำการพากย์ การเจรจา การขับร้อง การเต้นและรำ ทำท่าตามบทพากย์และตามเพลงหน้าพาทย์มาใช้ในการแสดงโขน โขนแบ่งออกเป็นห้าประเภทดังนี้ หนึ่ง โขนกลางแปลง คือการแสดงโขนบนพื้นดิน ไม่มีการสร้างโรง ผู้เล่นแสดงกลางสนาม คล้ายเช่นชักนาคดึกดำบรรพ์ โขนกลางแปลงส่วนใหญ่เล่นเกี่ยวกับการยกทัพ สอง โขนโรงนอก หรือโขนนั่งราว คือการแสดงโขนที่แสดงบนโรงมีหลังคา มีราวพาดตามส่วนยาวของโรงสำหรับให้ตัวละครนั่งแทนเตียง ซึ่งเพิ่งมีมาภายหลัง สาม โขนหน้าจอ มีการปล่อยตัวโขนออกมาเล่นสลับกับการเชิดหนังใหญ่ เรียกกันว่า หนังติดหัวโขน ต่อมาเมื่อคนไม่นิยมดูหนังใหญ่ จะดูโขนมากกว่า จึงปล่อยโขนออกมาเล่นหน้าจอตั้งแต่เย็นจนเลิกจอที่ขึงอยู่ยังคงขึงไว้เป็นพิธี สี่ โขนโรงใน คือโขนที่นำศิลปะของละครในมาผสม มีการเต้น บทพากย์เจรจา และบทเพลงหน้าพาทย์แบบโขนที่มีที่มาแต่เดิม แต่เพิ่มเพลงร้องและมีท่าระบำรำฟ้อนแบบละครใน โขนโรงในเวลาแสดงจะมีเตียงให้ตัวละครนั่ง
เอ่ยเมื่อ นั้น พูดคอนเอ่ยสิทธิศักดิ์เอ่ยยักษาเอ่ย ทางพระยาตรีเสียน เอ๋ยอา สุราแจ้งข่าวเอ๋ยสัมมนักข่า เอ๋ยก็ขัดใจเอ๋ย ชะน้อยหรือมนุษย์ เอ๋ย
ห้า โขนฉาก เริ่มมีขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า โดยมีผู้คิดสร้างฉากประกอบการแสดงโขนบนเวทีขึ้น มีการเปลี่ยนฉากตามท้องเรื่อง บทที่แสดงมีการปรับปรุงให้กระชับรวดเร็ว มีการขับร้อง มีกระบวนการรำ มีท่าเต้น มีเพลงหน้าพาทย์ตามแบบละครในและโขนโรงใน ด้วยเหตุนี้จึงมีชื่อเรียกศิลปะการแสดงโขนชนิดนี้ว่า โขนฉาก
ครั้นถึงกองทัพ พลับพลา
โขน เป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงสุดที่เก่าแก่ของไทย ซึ่งนับว่าเป็นศิลปะทางการแสดงที่มีอิทธิพลต่อศิลปวัฒนธรรมของชาติหลากหลายแขนงด้วยกัน ศิลปะการเล่นโขนนั้นได้รวมเอาวิธีการเล่นและวิธีแต่งกายบางอย่างมาจากชักนาคดึกดำบรรพ์ และได้ท่าต่อสู้ ท่ารำ ท่าเต้น มาจากกระบี่กระบอง และได้ศิลปะอย่างอื่นของการเล่นหนังมาใช้ เช่น คำพากย์ คำเจรจา และหน้าพาทย์เพลงดนตรี ตลอดจนท่าเต้นของผู้เชิดหนังอีกด้วย
คำแห่งหนุมานเอิงเอ่ยชาญสมร
และเห็นนิลพัฒน์เอ่ยพานอน
คนก่อนมหาเอิงเอ่ยคีรี
มาทั้งสองมือเอ่ยสองเท้า
ใหญ่เท่าคันธมาศเอิงเอ่ยคีรีสี
ค่ะ และนี่นะคะก็คือสาระสำคัญที่กลุ่มพวกเราได้จัดทำขึ้นเพื่อให้ท่านได้รับชมกันค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสารคดีโขนชุดนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ